เคยสงสัยไหมว่าจมูกของสุนัขเนี่ยดมกลิ่นเก่งขนาดไหน วันนี้เราจะมาดูกัน จมูกของคนเรามีเซลล์รับกลิ่นประมาณ 5 ล้านเซลล์ แต่รู้ไหมว่าสุนัขบางสายพันธุ์มีเซลล์รับกลิ่นมากถึง 300 ล้านเซลล์เลยนะ เยอะกว่ากันมากๆ แล้วมันดียังไง ลองนึกภาพตามนะ เราเดินเข้าไปในห้องครัว ได้กลิ่นอาหาร แต่สุนัขดมกลิ่นในห้องครัวเดียวกัน อาจจะแยกแยะได้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เช่น มีเนื้อไก่ เครื่องเทศอะไรบ้าง แม้แต่บอกได้ว่าไก่ย่างมานานแค่ไหนแล้ว ว้าว จริงเหรอเนี่ย ใช่แล้ว ความสามารถในการดมกลิ่นขั้นเทพนี้ทำให้สุนัขถูกนำไปใช้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการค้นหายาเสพติด ระเบิด หรือแม้แต่ช่วยตามหาผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติ นอกจากจำนวนเซลล์รับกลิ่นที่เยอะกว่าแล้ว สุนัขยังมีสมองส่วนที่ประมวลผลกลิ่นใหญ่กว่าคนเราถึง 40 เท่า นั่นหมายความว่าสุนัขสามารถแยกแยะกลิ่นต่างๆ ได้อย่างละเอียดและแม่นยำมากๆ สรุปง่ายๆก็คือ จมูกของสุนัขเนี่ยเป็นซูเปอร์เซนเซอร์ที่ทนพลังกว่าจมูกของเรามากๆ ทำให้มันสามารถดมกลิ่นในระดับที่เราแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยล่ะ